ไม้ล่องหน สาม เมตร Insta สามหกศูนย์ เอ็กซ์ สี่ ด้านล่างจะเป็นเกลียวไว้สำหรับใส่ ขาตั้งนะครับ ใส่ tripod ตอนที่ซื้อมาเขาไม่ได้แถมนะครับ มีเฉพาะไม้ล่องหน สาม เมตร มีสามท่อนนะครับ แต่ละท่อนนี้ก็จะบอก ไว้เลยครับ จะดึงยาว สามส่วน สามร้อยเซนติเมตรหรือสามเมตร จับง่าย กระชับ น้ำหนักเบาครับ ทำจาก คาร์บอนไฟเบอร์นะ น้ำหนักเบา แต่ว่าแข็งแรง ทนทาน ไม่เป็นสนิมครับ เอามาติดกับกล้อง Insta สามหกศูนย์ ไว้ถ่ายมุมสูงครับ No drone no problem นี่แหละครับ ยืดได้ยาว สาม เมตร ถ่ายแทนโดรนได้สวยงามมากครับ เนี่ยถึงหลังคา ถึงเพดานฝ้านู่นเลย ยาวครับ น้ำหนักเบา ถือง่าย ใช้สะดวก ไม้ล่องหน Insta สามหกศูนย์ หาซื้อได้เลยครับ ซื้อกล้องแล้วต้องซื้อตัวนี้ด้วย รับรองไม่ผิดหวัง น้ำหนักเบามากๆครับ แต่ว่าแข็งแรงทนทานนะ เนี่ยกระชับมือจับ ได้แน่นเลย ติดกับกล้องได้อย่างง่ายดายรวดเร็วครับ แข็งแรง เหมาะกับการถ่ายคลิป สามร้อยหกสิบ องศาถือไปไม่ต้องเล็งครับ สะดวก